วัดเลย เพิ่งไข่มดแดงพี่น้อง เอ้ย มากอีหลี โอ้ย เป็นเลย อู้ ไทยไก่ไทยไก่ โอ้ยโอ้ โอเคสุดเลย โอ้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สุกคนครับ มื้อนี้จ่าเดือนจะพามากินไข่มดแดงนะครับก้อยไข่มดแดงครับ นี่ครับ ไข่มดแดงจ่าเดือนไปหามาเองเนี่ยแหละครับ มามาครับกินข้าวแลงนำจ่าเดือนครับ <coughs> มา มาแซ่บๆนำกันครับ สำหรับผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวแลงครับ มาครับ ครับมีไงครับก้อยไข่มดแดง อืมหอมมาก อืม มันนี่ร่มพี่น้อง อากาศทั้งหลัง มาครับมาครับ <coughs> จะพยายามกันครับ นี่ครับ ไข่มดแดง ช่วงนี้ ฝนตกครับ ไข่มดแดงมันเลยตรง ห้างน้อยๆก็มีไข่นะครับ <coughs> มาครับเพื่อฉันจะกินไข่มดแดงเสือ ให้กินหลายเสือครับ อยากให้พี่น้อง มาแซ่บๆกันครับ อืม ไม่ออกส้มๆครับ อืม มาแผลมจ่าเดือนนะครับ ก็บรรยากาศย่ำแรงๆครับ เห็ดคือบวงคำเขา คนกินกี่ผูต้องเห็ดคือบวง มื้อหน้าจ่าเดือนต้มอึ่ง ได้จากอึ่ง ให้เสี่ยวส่งมาให้ ข้าจะยากไปไปหายักเสืออึ่งก็หายาก เขากินแล้ว หากินไข่มดแดงไปก่อน มาครับมาครับ กระแจมจ่าเดือน ยามมึงแรง จ่าเดือนถึงบ้านมากินข้าวแรง หาบรรยากาศกัน อากาศมันดีครับเบิ่ง มันน่าเปลี่ยนฟังไปพุ่นเนาะ อืม ยำแตกปุ๊กปุ๊ก ไข่มดแดง หากินยากเลยครับ อยากให้พี่น้องมาลองกินน้ำเบิ่ง อืม ใส่ทั้งพริกสดทั้งพริก พอดี แม่มันหยุ่มขนาดครับพี่น้อง จะเอามันหนึ่ง ถือมดแดงย่องบางแขนมันเบ๊บ ไข่แหนมอยู่ต่ำยังไงหน่อยเขาปั่นตะเปาะตะแปะ แต่มีไข่ ฉันหอดย่ามมันครับ หอดย่ามมันบ่ยากยังก็ได้ หามันย่ามมันหากินยาก หอยลังมองก็จะเลี้ยงขายมันได้ไข่มดแดง แต่แถวๆได้มีปลานี่ลังมองก็บ่มีมดแดงหายากอยู่ อื้อเหงื่อสัตว์ออก ไม่ร่มอยู่แต่ว่าเหงื่อออกคือเก่า อืม ขนาดหัวโลนผมสั่นเนี่ย กูก็จับผมยาวอยู่ตรงใด บอกหยอกนะครับ อืม เบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งนำก่อน นะครับ อืม เกือบถ้วยนึงครับ ว่าหันสิคือคือว่ามีส้มมันก็หยุดอีกวะ ตอนมา แต่ว่าบ่เอามันได้หรอก ฝนก็จะบ่ตกง่ายหรอกเจ้ เบิก ไข่มันเบิกก่อน เขาอิ่มแล้ว ขึ้นก็โคก็กว่า ไปหาแง่ไข่มดแดง <coughs> ตายจ่าเดือนเกือบประมาณนี้นะครับ บ่ค่อยซีเรียสนะ เกลี้ยง มื้อหน้า จ่าเดือนหาแนวแซ่บๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องฝากพี่ฝากน้อง ให้แซ่บๆเหมือนกัน จ่าเดือนก็สิหาเมนูจังซั่นจังซี่เลยแต่ละอย่าง คันในเมืองบ้านบ่อึดดอกแนวกินแนวลาวๆครับ แต่อยู่ในเมืองนี่มันก็สิหายากหน่อยๆหนึ่ง หาได้เป็นบางอย่างครับ อยู่โคราชนี่ แต่จ่าเดือนในเมื่อบ้านเกิดเจ้าของเขมราฐเนี่ยโอ้บืดแนวกิน ร้านดอกจานเด้อครับ ขออนุญาตได้ประกาศต่อไปเขมราฐนะ มีไข่มดแดงมีอึ่ง ผมเว้าไปก็บ่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวผมเมื่อบ้านผมจึงสิถ่ายบรรยากาศ อาหารร้านดอกจานมาให้เบิ่งครับ สุดท้ายนี้จ่าเดือนก็อิ่มแล้วครับ แต่ถ้าพบกันในคลิปหน้าเด้อครับเดี๋ยวจ่าเดือนสิหาแนวแซ่บๆมาฝากครับ สำหรับมื้อนี้จ่าเดือนก็คือเก่าครับบ่มีอิหยังครับ ฝากความคิดฮอดถึงพี่ถึงน้อง ฝากกดติดตามทางช่อง YouTube นะครับนำได้เด้อครับ แล้วทางเพจครับ มื้อนี้จ่าเดือนก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนหลายๆเด้อครับ บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องจงมีความสุข สวัสดีครับ